ครับการทดลองสกัดโปรตีนจากนม อุปกรณ์ก็จะมีน้ำส้มสายชู โหลแก้ว และผ้าขาวบาง
พี่เนี่ยจะเอานมนะครับเทใส่โหลแก้วนี้ก่อนนะ
ครับผม
และนมที่เราจะนำมาใช้ต้องอุ่นในหม้อให้ร้อนก่อนด้วยนะครับ แล้วทำยังไงต่อครับพี่โยกเย่
ทีนี้ เราก็ จะนำส้มสายชูเนี่ยมาเทลงไปหนึ่งสองสาม
อืม อืม
หลังจากที่เราเทน้ำส้ม ตัวเป็นลิ่มแบบนี้ จากนั้นนำมากรองในผ้าขาวบางเพื่อแยกน้ำออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เห็นไหม มันก็มีโปรตีนจริงๆด้วย
โปรตีนแยกออกมาจากนมได้นั่นก็เป็นเพราะว่าโปรตีนมีคุณสมบัติพิเศษข้อหนึ่งเมื่อถูกความร้อนจะแข็งตัวหากเราต้มนมให้เดือดแล้วตั้งทิ้งไว้โปรตีนในน้ำนมจะแข็งเป็นแผ่นขาวลอยที่ผิวหน้าคุณสมบัติที่โปรตีนถูกความร้อนและแข็งตัวก็เช่นเดียวกับการแข็งตัวของไข่ต้มนั่นเองนอกจากนี้เมื่อทำปฏิกิริยากับกรดโปรตีนก็จะแข็งตัวเช่นกันดังนั้นเมื่อเราเติมน้ำส้มสายชูลงไปในนมนมจะจับตัวเป็นก้อนการทำโยเกิร์ตก็อาศัยคุณสมบัติข้อนี้ของโปรตีนโดยการทำให้นมแข็งตัวด้วยกรดจากเชื้อแลคโตบาซิลัสนั่นเอง